สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามานะครับชมบรรยากาศ เช้าของการขับรถไปทำงานนะครับเส้นทางที่ใช้ก็จะเป็นเส้นทางออกถนนเลี่ยงเมืองนะครับ เพราะว่าบ้าน ที่อยู่นะครับก็จะ อยู่ ฝั่งทางเลี่ยงเมืองนะครับ บรรยากาศสองฝั่งข้างทางก็ ยังเป็นป่าอยู่นะครับ ก็จะมีฝนตกบ้างนิดหน่อยนะครับ ปัดกระจกไปแล้วก็เหมือนไม่ปัดนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับอากาศก็จะเย็นสบายนะครับไม่ ร้อนอบอ้าวเท่าไหร่นะครับเนื่องจากฝนตกลงมาก็ทำให้ เย็นขึ้นนะครับ ผม จะแนะนำนะครับว่า เส้นทางที่ผมมาเนี่ยเป็นคนพื้นที่นะครับเป็นคนพื้นที่จะเข้าใจว่าเส้นนี้ออกฝั่งถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ที่เรากำลังขับผ่านตอนนี้ก็เป็นวัดป่านะครับวัดป่าหนองหลุบนะครับ วัดป่าหนองหลุบก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ถนนเส้นนี้จะออกไปทะลุกับถนนเลี่ยงเมืองนะครับ หลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เส้นทางที่ออกจากบ้านหนองหลุบนะครับ การใช้ถนนนะครับก็จะเป็นถนนคอนกรีตลูกรังนะครับ แต่ก่อนเป็นลูกรังตอนนี้เป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ การไปมาสะดวกนะครับสะดวกสบาย จะเห็นด้านหน้าก็จะเป็น เรียกว่าถนนเลี่ยงเมืองแล้วนะครับ สองฝั่งข้างทางก็จะเป็นต้นโจดนะครับป่าโจด ตรงนี้ก็ห้ามทิ้งขยะนะครับไอ้พวกมักง่ายนี่นะครับ ก็จะเป็นบรรดานะครับคนงานนะครับรื้อถอนนะครับ รื้อถอนออกจากที่อื่นแล้วมาเทใส่ที่นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับถนนเลี่ยงเมือง สะดวกสบายครับนะครับ แป๊บเดียวนะครับถึง ถนนเลี่ยงเมืองถนนเส้นนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไป จังหวัดอุดรธานีนะครับ เช้านี้ก็ยังเป็นบรรยากาศแบบฝนตกอยู่นะครับ ถนนเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับเป็น เส้นทางที่จะมุ่งหน้านะครับไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับ สมัยตอนที่ผมยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กอยู่นะครับ ก็จะ มาเลี้ยงควายแถวๆนี้นะครับ ภาพเก่าๆยังอยู่ในความทรงจำอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่เก่านะครับที่เคย เป็นที่ดินเก่านะครับพูดง่ายๆนะครับเป็นที่ดินเก่าสมัยตอนยังเป็นเด็กนะ ตอนนี้ก็ได้ทำการ จัดสรรปันส่วน <laughs> เป็นของนายทุนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มันนานมาแล้วนะครับนานซะจนว่าโห แต่ความทรงจำก็ยังอยู่ใน memory นะครับ ทุกอย่างเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปหมดแล้วนะครับ ก่อนจะเป็นป่านะครับ อยากจะมาหาเห็ดหรือว่ามาหากินแถวนี้นะโอ้สบายนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นการหาขายแล้วไม่ใช่หากินนะครับหาเพื่อไปขาย ปริมาณที่ ความต้องการของตลาดมันสูงกว่าความต้องการของท้องนะครับ อันนี้ก็เป็นสำนักงานหมอลำนะครับ บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยความชื้นแฉะชุ่มชื้นหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูนะครับบรรยากาศการเดินทางช่วงเช้านะครับ ยังเช้าอยู่นะครับถนนอาจจะกระดกกระเดกหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากความ ที่เป็นถนน ใช้ร่วมกับรถพ่วงนะครับรถพ่วงก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะหนักนะครับเวลา ใช้เส้นทางอะไรมันก็จะเหมือนกับรับน้ำหนักเยอะนะครับเขากำลังปรับปรุงนะครับปรับปรุงที่ดินแถวนี้ให้เป็นย่านธุรกิจเหมือนกันนะครับ เชื่อแน่ว่าอีก 2-3 ปีแถวนี้น่าจะเต็มไปด้วยตึกราบ้านช่องนะครับ อาจจะกระดกกระเดกหน่อยนะครับ ช่วงเช้ารถอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ก็เหมาะสำหรับการถ่ายคลิปนะครับเย็นๆสบายๆนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เพราะอย่างน้อยเราก็ มาเช้าไม่ต้องรีบนะครับ การเร่งรีบในการเดินทางก็จะทำให้เรานะครับ เกิดความประมาทในการใช้เส้นทางนะครับ อ๋อไฟเขียวพอดีไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับ ถ้าไม่ทันเราก็รอได้นะครับเราไม่รีบนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับ เรารอได้นะครับสำหรับไฟแดงนี้นะครับ ไฟแดงนี้ก็จะมีแค่ไฟแดงเดียวนะครับถึงไฟแดงแล้ว ไฟแดงก็ต้องจอดนะครับถ้าไม่จอดก็ผิดกฎจราจรนะครับ ใช้เวลารอประมาณนาทีหนึ่งนะครับ นี่ก็ไฟเขียวแล้วเราก็ไปต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ ใช้เวลาในการเดินทางไปทำงานก็ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับก็แล้วแต่บางวันเนาะ นะครับ ถ้าวันไหน ใช้ความเร็วหน่อยก็เวลาก็จะสั้นลงนะครับ แต่นี่มึงจะเบียดมาทำไมไอ้ห่า แหม เบียดมาได้ไงเนาะ ไอ้รถเราก็ขับอยู่นะครับนี่นะครับการเดินทาง ความใช้ระมัดระวังนะครับมีน้ำใจในการเดินทาง จะหลบอะไรนักหนารถมันก็ไปได้อยู่นะครับก็ยังจะไม่แย่เรานะ มันจะแย่ไปทำไมนะครับไม่เข้าใจ อุดรธานีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเลี้ยวซ้ายไปจังหวัดอุดรนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ